สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กันที่สถานีลำแชะกันอีกแล้วนะครับผม ก็ไม่รู้นะครับว่าสถานีลำแชะตอนนี้สถานการณ์ปลาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับปลาชะโดนะ แต่วันนี้ก็คิดว่ามาเอาบรรยากาศแล้วกัน เพราะว่าผมชอบมาที่นี่เพราะว่าเรื่องของบรรยากาศนี่แหละครับภูเขาสวยงามครับ น้ำก็สวยครับ แนวป่านะครับผมที่ทางเข้าไปต้นน้ำก็สวยเช่นเดียวกันนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะถ่ายทั้งบรรยากาศแล้วก็การตกปลาไปด้วยนะครับผมมาดูครับวันนี้ว่าสถานีลำแชะเราจะมีแต้มหรือเปล่านะครับผมไปลุ้นกันไปลุยกันเลยครับผม สำหรับอุปกรณ์ในวันนี้นะครับก็จะเป็นรอก slxdc นะครับรอบ8ของผมเองนะครับผมแล้วก็คัน Max Pro Weight 10-25 นะครับผมเหยื่อของเราในวันนี้ก็จะเป็น บัตเบดก่อนนะครับผมเพราะว่าหมายก็ค่อนข้างที่จะโล่งนะ แล้วก็สาย PE ของเราวันนี้ PE 4 ครับเอาชัวร์เลย ผิดหวังกับ PE 3 มาเยอะละกัดแล้วก็ขาดกัดแล้วก็ขาด เน้น สายใหญ่ซะเลยครับวันนี้ไม่ได้เน้นระยะตีไกลอะไรอยู่แล้วนะฮะ เน้นแบบ วัดเอามันอะเน้นเอาถึกทนเลยครับวันนี้ โอเค ดูกัน ช่อนกระสูบ ชะโดอะไรก็ได้ ปลาป่าปลาบ้านปลาเมืองปลาครอก อะไรก็ได้มาเถอะแต่บรรยากาศสวยจริงครับวันนี้ อากาศไม่ร้อนมากด้วยนะครับฤดูหนาวแล้วด้วยตอนนี้ครับที่นครราชสีมานะฮะ อากาศเย็นสบายเลยครับ อุณหภูมิเช็คแล้วครับสูงสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ30องศานะครับ ก็ถือว่า ไม่ถึงกับขั้นร้อนตับแตกเหมือนปกตินะครับผม ปกติ32 34นี่ก็ไม่ไหวแล้วฮะ นี่ก็ถือว่า น่าจะพอทนได้นะ ตลอดทั้งวันวันนี้ ลุยกัน ชะโด ชะโดป่าชะโดบ้านชะโดเมือง จัดมาหน่อยซิเบิ่มเบิ่ม ขอแบบเบิ่มเบิ่ม เปลี่ยนเป็นเหยื่อยางครับทุกคน ลองล้วงเข้าไปในป่าดู ชะโดน่าจะอยู่ในป่านะฮะเอาใช้บัตเบดตีหน้าป่าแล้วมัน ยังไม่เจอเลยครับเลยต้อง ลองล้วงเข้าไปในป่าดู เพื่อจะล่อให้มันออกมาได้นะครับ ตีเข้าไปในป่า ตัวเล็ก <laughs> ไอ้ป๊อกมาวนน้ำใส่เฉยเลย สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกแล้วนะครับผม แถวต้นน้ำของเขื่อนลำแชะนะฮะ นี่ฮะบรรยากาศน้ำตกครับผม เหมือน กุ้งติดกล้องว่ะ บรรยากาศสวยมากครับทุกคน สุดยอดเลย สวยมากครับ สวยมาก นี่ฮะได้ดูบรรยากาศครับ ทั้งน้ำตกทั้งภูเขาครับ โอ้โห สวยงามครับ เดี๋ยวเราไปลองหากระสูบกันดูครับทุกคน ว่าจะมีแต้มหรือเปล่านะ ถ้าเป็นกระสูบโอเค ลุย มาดูฝั่งกระชังว่างนะครับทุกคน จะเป็นอย่างไร ปัญหาคือ ทำไมเชือกมันเป็นอย่างนี้ <laughs> กระชังนี้เนี่ย ตกใจ ว่าตุ้มเหยียบไปซะแล้ว ไม่ได้พูดหรอก เห็นกินอ่ะ เนี่ย พักเที่ยงเสร็จแล้วครับผม ตอนนี้เวลาประมาณ บ่าย 2:51 นาทีครับผม เราจะลงไปลุยกันต่อแล้วนะฮะ พักหลบแดดไปประมาณ 3 ชั่วโมงได้ครับผม ตั้งแต่เที่ยง ตอนนี้กำลังจะบ่าย 3ครับ โอเค เดี๋ยวเรา setting อุปกรณ์ครับผม สวมถุงมือให้เรียบร้อยนะฮะ สวมถุงเท้าด้วย เพราะว่า แดดแรงอยู่นะ ร้อนเท้าเลยแหละ โอเคครับผม ว่ากันต่อตอนบ่าย แต้มแรกยังไม่มาเลย <laughs> กัดยากอยู่นะเนี่ย เพราะว่า ลมหนาวครับช่วงนี้ ช่วงนี้ลมค่อนข้างหนาวครับ ลมเย็นอากาศเปลี่ยนครับ จะดูกัดยากอยู่ โอเค ไปลุยกันเลยครับผม เรียบร้อย หมายนี้น่าสนใจ และคิดว่า มันต้องมีตัว แน่ๆ โอ้โห จิบอยู่ข้างหน้าพอดีเลย เอาไหม โอ้โหไม่อยู่ ไอ้เสือ ทุกคน ไม่อยู่ครับ เมื่อกี้ โอ้โห ทุกคน กัดครั้งแรกครับ หลังจากที่ ตีมาทั้งวันครับ มันขึ้นจิบพอดีครับ แล้วผมก็ตีลงไปตรงที่มันจิบเลย โอ้โห มันเอาขาไปครับเนี่ย มันเอาขาไป มันไม่ได้เอาตะขอไปด้วย โอ้โห เสียดาย อู้ไซส์ดีเลยครับเมื่อกี้ แต่ว่ามันไม่ <laughs> ด้วยความที่มันกัดครั้งแรกของวันเลยอะจังหวะเรามันยังแบบยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ด้วยนะครับ แล้วมันก็เอาแต่หางไปแล้วด้วยเนี่ย ตอนเนี้ย มันกัดโดดแค่หางนะครับเมื่อกี้ โอเคครับ ถือว่าเริ่มมีลุ้นแล้วฮะ เปลี่ยนเหยื่อก่อน <laughs> ตอนนี้เปลี่ยนเป็นหางเดียวดูครับ เดี๋ยวตื้อมันดูอีก มันจะยังเอาอีกหรือเปล่านะฮะ มันน่าจะยังอยู่แถวนี้แหละ คงยังไม่ไปไหนนะฮะ เสียดายว่ะโอ้โห กัดครั้งแรกของวัน จังหวะยังไม่ได้ด้วยนะเมื่อกี้ จังหวะยังไม่ค่อยดี เอาหางไปแล้วมันก็หายไปเลยทุกคน โอ้โห ครับทุกคน เจอครอกแล้ว แต่ว่าเป็นครอกที่ลูกใหญ่แล้วนะฮะลูกโตแล้ว ไม่รู้ว่าแม่มันจะยังอยู่หรือเปล่านะแต่ ดูทรงในการเคลื่อนของมันเนี่ย มีผู้นำนะ จากที่มองด้วยตาเปล่านะฮะ ไม่รู้นะ แต่ลูกมันตัวโตจัดเลย โตมากอะ แม่มันลึกหรือเปล่า ยังไม่มีอะไรครับ ลงไปยังไม่เจอเลย แล้วแม่มันก็ยังไม่จิบโชว์ด้วยนะ กลับมาที่กระชังอีกครั้งครับทุกคน มาดูกันว่ากระชังยามเย็น จะใจดีกับเราหรือเปล่า กระสูบเหรอ